กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Chaos Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Getting Over It นะครับในเอ่อในมือถือนะ มันอยู่ใน Play Store นะครับ ก็เสียตังค์ซื้อ สองร้อย บาทนั่นแหละ มันเคยเป็นเกมเอ่อที่ทุกคนยกให้เป็นเกมหัวร้อนประจำปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับ เรื่องปีเกมนี้ที่ออกมาเนี่ยมันไม่แน่ชัดนะ ผมก็จะไม่ได้ที่ยูทูบเบอร์ดังๆเขาเล่นกันนะครับ ก็พอดีว่าผมไปเจอเกมมันก็เลยน่าสนใจนะครับ เลยจะเอามาเล่นกันในวันนี้นั่นเองนะ มันก็เป็นคลิปแรกของผมที่จะลงด้วยนะ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า <coughs> เล่นแล้วเนี่ยมันจะหัวร้อนเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นๆหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่า มันต้องเริ่มยังไงเนี่ย อ๋อ สัมผัสไปได้เลยนะ เอ้ย มันยากว่ะ เราไม่ได้ใช้เมาส์ไง เราใช้นิ้ว มันก็จะยากนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม เออ โอเค ก็ยังถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ โอ้ กลับสิ กลับยังไง ไอ้เวน ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เออ นี่เป็นไง easy โอ้ เล่นยากมากนะ เราไม่ได้ใช้ เมาส์ไง
There's no feeling more intense than starting over.
เงียบปาก ไปมึงอะ
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home.
โอ้ปิดเสียงพูดได้ไหมเนี่ย ไอ้เวน อืม audio music volume effect voice volume โอเค voice over volume ปิดไป น่ารำคาญนะ โอเค ปิดไปซะ อึสไป โอเค ไปครับ ไปครับ มันยากนะ เล่นในมือถือเนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เมาส์ สัมผัสล้วนๆ สัมผัสประสบการณ์ล้วนๆ ไปสิโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ทันได้กดเลย มึงใจเย็นดิ ไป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  เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมขออภัยนะ ปิดเสียงเกมหน่อย จะได้ใส่เพลงอื่นลงไปแทนนะ ไป นั่นแหละ สวย โอ้โห นี่ขนาดไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ย ยังไง ไอ้ควาย ไปดิ เออ เป็นไงล่ะ โอ้โห my god ดีแล้วลงไปไม่ไกลเท่าไหร่ ไอ้เวดี้ มึงนี่นะ ไอ้สัตว์ ไป โอ้ มันยากแท้ในมือถือเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยขอร้องแหละขอร้องละ เดี๋ยวกูจะม้วนเป็นวงกลม นี่วงกลมเหรออุ้ยควาย ตกแล้วไอ้แซ่ ไป เออนั่นแหละว้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะไอ้เหี้ย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆถ้าเรายิ่งหัวร้อนเราก็จะแพ้กับเกมมันเลยนะ เราอย่าหัวร้อน ขอร้องแหละ ขอร้องแหละอู้หูหู เอ้าเอ้าเอ้ย อืมอื้อแม่มันดิ ไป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 ขึ้น ไป เออสวย ทำดีแล้วเพื่อน ไอ อะไรนะไข่ในหีบใช่ไหมเขาเรียก คุย ในวันพีซอะที่เขาจะเรียกพวกที่อยู่ในหีบว่าไข่ในหีบใช่หรือเปล่าวะถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ว้าว โอเคค่อยๆค่อยๆกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกูหมุนเมาส์แรงแล้วนะเอ้ยเมาส์เหี้ยอะไรล่ะนิ้ว ไม่ได้เล่นในคอมเล่นในมือถือ ไป สวยพี่น้อง ไปดิเว้ยไป ไป ว้าว เฮ้ยไปดีไปดีๆน้องไอ้น้องไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง
ไอ้น้องใจเย็น
ไปดิ ไปไป ไป ไปนั่นแหละสวย ว้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้ จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสียวินาที ป้า กูแตก นั่นแหละทำดีมาก ไอ้นม มึงอย่ากวนส้นตีนนี้โอ้ว้าว my god คือแม่งมันเล่นยากไงท่านผู้ชมมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะในมือถือเนี่ยมันยากกว่าในคอมเยอะครับ เพราะในคอมมันใช้เมาส์อันนี้เราต้องใช้นิ้วแล้วมันไม่มีไอ้วงวงให้อ่ะแบบ เหมือนปุ่มอันดล็อกเดินอ่ะเออ คุย มันมีมันแบบให้เราสัมผัสจินตนาการเป็นวงกลมเอาเองอ่ะเออมันยากนะ ไป สวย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  <coughs> เอ้ยเฮีย ชมทีไรชีพหายทุกทีไอเวน ไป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  เออว้าวสุดยอดไปเลยครับพี่ เออ ลุ้นให้มึงขึ้นเนี่ย หนักกว่าลุ้นพิธาเป็นนายกอีกไอเวนไป ไปเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยเอ้ย เออมันทำยังไงวะแบบดีดตัวขึ้นเหมือนที่เขาทำกันอะ มันทำไม่ได้อะในนี้อะ ทำยากมาก ควบคุมโคตรพ่อโคตรแม่ยากเลย นั่นนะ ไปครับไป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  อุ้ยแม่งนิ้วหลุด หลุดจอ ไปดิเว้ยกูหมุนเป็นวงกลมเลยเนี่ยไอสัตว์มึงยึกยักยึกยักอะไรของมึงเนี่ย ไป ไป อ้าว เออได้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  กระทุ้งไปนั่นแหละสวย สวยมากไอ้ ครวย เต็มคาราเบล อ้าวอ้าวโอ้ยยึกยักยึกยักอะไรวะเนี่ย มันทำอะไร เออไม่น่าเลยกู ว้าวไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไปดิวะ อ้าว <coughs> เออนั่นแหละ ไปครับ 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 เออว้าว สุดยอดจริงๆเลยมึงเนี่ย ใครเคยเล่นในโทรศัพท์บ้างครับถ้าเคยนี่คอมเมนต์บอกได้นะแล้วก็ขิงหน่อยแล้วกันว่าขึ้นไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ย ผมคงได้แค่นี้ว่ะทั้งเกมเนี่ยไอ้เหี้ย มึงควงสว่านนะไอ้เหี้ย อืม เออ คุย ไปสิไปสิ เออว้าว เออนั่นแหละโอ้ยมันเนาะมันติดอะไรตรงนี้แล้ว อ้าย โอ้สวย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  สวยโอ้โห สูงสุดที่เคยขึ้นมาแล้วมั้งเนี่ย ไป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  กูจะต้องขึ้นยังไงวะ ชิบหายละ มันยิ่งควบคุมยากอยู่ เอ้ย <sighs> กูก็ไม่ได้ทำให้มึงลงไปนะ มึงไปเกี่ยวตัวเองลงทั้งนั้นไอ้เวร อุส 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 อ้าวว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 ้าว Oh no, it's happened again. Keep out trying don't less อะไรวะ อ่านไม่ทัน ไป ไป อุส โอ้ว้าวไม่ ช่วยหน่อยเถอะช่วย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 หน่อย นะ อย่าเลย อย่าตก โอ้ยเชียส ไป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 ต่อดีกว่า เดี๋ยวเด็กๆจะเบื่อเอาการเมืองเด็กๆไม่เข้าใจ โอ้ว้าว ชีพ ชีพหายแล้ว ขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมา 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 อยู่ได้ อู้ว้าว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  อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อ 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 นี่คือจุดสูงสุดที่กูขึ้นมาแล้วนะ อย่านะ อย่ากวนส้นตีนนะไอ้เวร ให้ตายสิ พี่ชาย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้เวร ทำไมมึงขึ้นไปไม่ได้ ฮะ บอกว่าอย่ากวนส้นตีนก็ยังกวนส้นตีนอยู่นั่นแหละไอ้สัส คุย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  เอาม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 าต่อกันดีกว่า อย่ารีบร้อน มันจะเป็นผลดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมนะเราต้องอย่ารีบร้อนนะครับเราถึงจะทำอะไรสำเร็จนะ เคยได้ยินกันหรือเปล่าคำโบราณที่ว่าน่ะความสำเร็จได้อยู่ที่ไหนเออความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> พูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ยโอ้โหคุยพูดผิดไงพูดผิดมันก็เลยตกนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเออเคยได้ยินกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้ สวยดีอย่างเงี้ยเออดีว่ะ เริ่มไม่ดีละ เอ้ยสวย โอ้ว้าว อุ๊ยโอ้ยมันคือทำเป็นวงกลมยากแท้ว่าในมือถือเนี่ยไอเวน เออยังไงต่อ จะดีดตัวขึ้นไปอะครับไม่ได้จะผลัก ไปแบบนั้นอีเหี้ยนี่ <coughs> ว้าว <coughs> มันก็ยากแต่ว่า เรามาร้องเพลง <coughs> เรามาร้องเพลงแบบสงบจิตใจกันอีกครั้งดีกว่า เอาเพลงอะไรดี โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน ไปต่อครับจิตใจเราเย็นละอ่าเห็นไหมมันช่วยได้นะเออผมไม่ได้ตอหลดตอแหลนะครับท่านผู้ชม ดีด นั่นแหละสวยมาก นี่เป็นไง จุดสูงสุดครับท่านผู้ชมน้องแค่ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ร้องเพลงนะครับ สงบสติอารมณ์เมื่อยามเราหัวร้อนนะมันก็ช่วยเราได้นะ ซึ่งเราจะไปยังไงต่อนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยอยู่นะ เราต้อง ดีดตัวขึ้นแล้วก็นี่ไง เออเป็นไง โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ เอ้ยโอ้ว้าว อันนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนนะไอเวนเอ้ย เราจะดีดตัวตรงนู้นไม่ใช่เหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันอีกทางดิ อะไรของมึงวะเนี่ยเอ้ย เออโอเคโอเคโอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้ว่าไอสัตว์สวยมากสวยมาก กวนส้นตีนจริงๆเลย เอ้ย จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
User in your channel was banned.
แม่แล้ว